โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแจกรหัสเน็ตฟรีค่าย Truemove จำนวน หก ตัวด้วยกันเลยนะครับ วันนี้ โอเคครับคำแนะนำก่อนสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินไว้ในซิมสักบาทนะครับ หรือมีเงินไว้ในซิมศูนย์บาทนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันการหักเงินนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ต้องขอกำลังใจเพื่อนคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวที่หนึ่งเลยนะครับ
Climb the highest mountain, baby, just to be with you.
โอเคครับ ตัวแรกนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตที่จำนวนหนึ่งกิกนะผมระยะเวลาใช้ก็สามสิบวันนะครับผม โอเคก็ลองไปสมัครกันได้นะครับผม โอเค ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองเลยนะครับ โอเคครับ ตัวที่สองนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตที่จำนวนหนึ่งกิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็สามสิบวันนะครับผม โอเคก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามเลยนะครับ โอเคครับ ตัวที่สามนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจันหนึ่งดอกจันหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หกหนึ่งเก้าสี่สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนหนึ่งกิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็สามสิบวันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่กันเลยนะครับ ครับ ตัวที่สี่นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกด ดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจันหนึ่งดอกจันสี่แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดสองเจ็ดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสี่กิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็สามสิบวันนะครับผมสามารถไปกดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ห้าเลยนะครับ ครับผมตัวที่ห้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันห้าห้าห้าดอกจันสองสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนสิบห้ากิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็สามสิบวันนะครับผม ก็รับเน็ตได้ได้แค่ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับผมต่อวันนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่หกกันเลยนะครับโอเคครับ ตัวที่หกนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสี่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 เหลี่ยมโทรออกนะครับ รหัสนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตอยู่ที่จำนวนยี่สิบกิกนะครับผมระยะเวลาใช้ก็สี่เดือนนะครับผม ก็ลองไปสมัครกันดูได้นะครับผมก็คลิปนี้ถ้าเกิดผมบอกผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับผมโอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ